ฮัลโหลฮัลโหลติงฮัลโหลติง ดีครับสวัสดีครับ เอาฟังเพลงที่มีคนขอกันมา ประมาณหนึ่งคนนะซึ่งผมก็ให้ไปแล้วนะครับ เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่รู้จัก เขาบอกน้องเขาบอกพี่เขาบอกมา เดี๋ยวก่อนผมแค่มาเปิดเพลงเฉยๆ ไปครับ ดังเกินดังเกิน มาครับใครอยากจะเล่นด้วยก็มาเล่นได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าครับจุดหนึ่งนะ โอเค ดีครับดีครับ คืออะไรกันนะ ไปครับไปกันนะครับผมมาจัดแป๊บ แข่งสร้างบ้านครับ หกคนนะหกคน หกคนเป๊ะๆเลยแหละในเนี้ยนะครับ อืม โหมดสร้างนะโหมดสร้างไม่ใช่โหมดอะไรหรอกโหมดสร้างนะครับ อืม เยี่ยม เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมแป๊บนึงเหมือนเดิม อันนี้ก็สนามรบหนึ่งเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ผมไม่อยากให้ตัวอะไรมันระเบิดแบบนี้ แน่ๆนะครับผม ปิด monster แป๊บ เพจฟูโหมดปิดเอ่อปิดสัตว์ประหลาดนั่นแหละ โอเค อันนี้จุดที่หนึ่งนะมันจะมีเทียนอยู่แล้วกัน เทียนมานะครับนะเออนี่ปักไปครับเผื่อเขามองไม่เห็นนะครับ มันมีหกอันพอดีนะ ปักไปปักไป